โอเคครับ เดี๋ยว ครูจะทบทวนเพลงใกล้นะครับ เพลงใกล้ของสครับนะครับ คอร์ดที่ใช้นะครับ จะมีคอร์ด D major เซเว่น นะครับ คอร์ด A major เซเว่น C sharp minor เซเว่น แล้วก็คอร์ด F sharp เซเว่น นะครับ แล้วก็จะมีคอร์ด B minor เซเว่น คอร์ด E มาด้วยนะครับ คราวนี้เริ่มจากการจับคอร์ด D major เซเว่น ก่อนนะครับ D major เซเว่น วิธีการจับใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวครับ ทาบนะครับ นิ้วชี้ทาบไปในช่องที่สองนะครับ สายที่หนึ่ง สอง แล้วก็สามนะครับ ดีดตั้งแต่สายที่สี่ลงมาครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ นี่คือ D major เซเว่น นะครับ ต่อไป A major เซเว่น นะครับ A major เซเว่น ครับ เริ่มจากนิ้วชี้นะครับ นิ้วชี้กดที่สายที่สาม ช่องที่หนึ่งนะครับ นิ้วกลางนะครับ กดที่สายที่สี่ ช่องที่สองนะครับ นิ้วนางครับ กดที่สายที่สอง ช่องที่สองนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้ ดีดตั้งแต่สายที่ห้าลงมาครับ จะเป็นเสียงนี้นะครับ นิ้วชี้ เอาใหม่ นิ้วชี้อยู่สายที่สาม ช่องที่หนึ่ง นิ้วกลางอยู่ที่สายที่สี่ ช่องที่สอง นิ้วนางอยู่ที่สายที่สอง ช่องที่สองนะครับ ดีดตั้งแต่สายที่ห้าลงมา ต่อไปคอร์ด C sharp minor เซเว่น นะครับ C sharp minor เซเว่น วิธีการจับนะครับ มันจะใช้เป็นฟอร์ม A minor นะครับ แบบนี้ แต่เราจะเริ่มที่อ่านิ้ว เริ่มที่นิ้วกลางนะครับ มากดตรงนี้ก่อน แทนนิ้วชี้เป็นฟอร์ม A minor นะครับ ไล่ลงมาครับ หนึ่งช่อง ตัวนี้เป็น B flat minor ถูกไหมครับ ลงมาอีกหนึ่งช่องเป็น B minor อ่า ช่องที่สามเป็น C minor ช่องที่สี่เป็น C sharp minor ส่วน C sharp minor เซเว่น คือเราปล่อยนิ้วก้อยออก แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฟอร์ม A minor นะครับ เป็นคอร์ดทาบฟอร์ม A minor เราไล่ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้คือ C sharp minor ปล่อยนิ้วก้อยเป็น C sharp minor เซเว่น โอเคนะครับ อ่า ต่อไปคอร์ดที่ต้องใช้อีกก็จะมีคอร์ด B minor เซเว่น ถูกไหมครับ B minor เซเว่น ก็ฟอร์มเดียวกันนะครับ จะใช้ฟอร์มนี้เลยนะครับ อ่า เราไล่มาใหม่นะครับ A minor ถูกไหมครับ ลงมาหนึ่งช่องเป็น B R B flat minor ลงมาอีกหนึ่งช่อง ช่องที่สองก็จะเป็น B minor นะครับ ตอนนี้ B minor เซเว่น ก็คือปล่อยนิ้วก้อยออก อ่า โอเคนะครับ ดีดตั้งแต่สายที่ ดีดตั้งแต่สายที่ห้าลงมานะครับ โอเค แล้วก็คอร์ด E คอร์ด E น่าจะจับได้อยู่แล้วนะครับ อ่า คราวนี้วิธีการเล่นเพลงนี้นะครับ ก็คือตีคอร์ดจะเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ แบบนี้ อ่าเห็นไหมครับ
ใคร เกินกว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป มันไกล เกินกว่าจะมองเห็นใคร
เห็นไหมครับ ตีคอร์ดเป็นจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงนะครับ โอเคครับ